นี่ก็เป็น ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ความคืบหน้านะครับ ตอนนี้นะครับ ช่างกำลังหาค่าความกว้างของรางนะครับ ที่โค้ง สารสิทธิ์นะครับ นี่ครับทางคู่นะครับ ส่วนใหญ่จากชุมทางหนองปลาดุกมาสถานีบ้านโป่งนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับ เหลือบริเวณตัวสถานีนะครับ นี่นะครับ บริเวณ ทางหลีกกับทางคู่นะครับ ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างนะครับ ความคืบหน้าก็คือ ตอนนี้ ชานชาลานะครับกำลังเทคานนะครับ นี่ครับสถานีบ้านโป่งนะครับ หลังเก่านะครับ นี่เรามาดูความคืบหน้าของงานดีกว่านะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดจะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่255อยู่รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีสู่ปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ
นี่นะครับ ชานชาลาแล้วก็ สะพานลอยนะครับ คนข้ามนะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ก็มีเตาหม้อขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ตัวสะพานลอยยังไม่ได้วางนะครับ
ขบวนรถที่ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีบางปะพดโพธารามจุดสมิงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เราจะเห็นว่าทาง คู่ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ มีการลงหินแล้วนะครับ แล้วก็ทาง หลีกนะครับ มีการปูหมอนแล้วแต่ยังไม่ได้ลงหินนะครับ นี่คือความคืบหน้าย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ เราลงชุมพรนะครับ 255
ปท573อ่านตมฝาปิดกั้นให้เรียบร้อยครับ
ก็เป็นอาคารหลังใหม่นะครับ เสร็จเกือบ 100% แล้วนะครับ นี่นะครับ ในย่านการก่อสร้างเราจะเห็นว่าช่างกำลังเทคานนะครับ ของชานชาลานะครับ ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ การวางทางก็อยู่ ตอนนี้วางมาถึงจุดตัดบริเวณด้านใต้นะครับ ของสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ นี่นะครับ จุดตัดด้านใต้นะครับ เราจะเห็นว่ามีการวางทางข้ามนะครับ แล้วก็สะพานเกือกม้านะครับ บริเวณหลังวัด ท่ามะเดื่อนะครับ เราจะเห็นว่ามีการกำลังก่อสร้างนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่นะครับ ความคืบหน้าย่านสถานีบ้านโป่งนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ